อันแน่ ว่าไงอะ ว้าย อืม คุยอะไรกันอะ ฮะคุยอะไรลูก อืม คนเก่ง เออคุยกันเหรอ คุยอะไรกัน ฮะ หยอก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  สู้กันเลยลูกสู้กัน เอายกแข้งยกขาหน่อย หนูออกกำลังกายเลยลูกง่วงยังครับ ง่วงยังครับ หึ
ฉันถ่าย